โลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ สุภัททะ ในธรรมวินัยใด ไม่มีอริยมรรคมีองค์แปด สมณะที่หนึ่งพระโสดาบันก็หาไม่ได้ในธรรมวินัยนั้น แม้สมณะที่สองพระสกทาคามีก็หาไม่ได้ แม้สมณะที่สาม พระอนาคามีก็หาไม่ได้ แม้สมณะที่สี่พระอรหันต์ก็หาไม่ได้ในธรรมวินัยนั้น สุภัททะ ในธรรมวินัยนี้แล มีอริยมรรคมีองค์แปด สมณะที่หนึ่งพระโสดาบัน ก็หาได้ในธรรมวินัยนี้ แม้สมณะที่สอง พระสกทาคามีก็หาได้ แม้ในสมณะที่สามพระอนาคามีก็หาได้ แม้ในสมณะที่สี่พระอรหันต์ก็หาได้ในธรรมวินัยนี้ สุภัททะ ถ้าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้จะพึงอยู่โดยชอบไซ โลกก็จะไม่ว่างจากพระอรหันต์ทั้งหลายแล